ขณะนี้เวลาหนึ่งนาฬิกา ขณะนี้เวลาสองนาฬิกา ขณะนี้เวลาสามนาฬิกา ขณะนี้เวลาสี่นาฬิกา ขณะนี้เวลาห้านาฬิกา ขณะนี้เวลาหกนาฬิกา ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกา ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกา ขณะนี้เวลาเก้านาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบนาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบสองนาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบสามนาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบสี่นาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบห้านาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบหกนาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบแปดนาฬิกา ขณะนี้เวลาสิบเก้านาฬิกา ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ขณะนี้เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา